เรื่องอีกหลายเรื่องเหมือนกันที่บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล ฝ่ายค้านก็หยิบยกไปอภิปรายกันด้วย วันนี้เป็นการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณอภิปรายได้เลยเต็มที่ แต่ว่าจะไม่มีการลงมติว่ารัฐมนตรีคนไหนได้รับความเห็นชอบไม่ได้รับความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีท่านพูดเลยนะคะว่าสองวันนี้วันนี้วันที่สามพรุ่งนี้วันที่สี่ทั้งสองวันท่านรับฟังทั้งสองวันและยินดีที่จะชี้แจงในทุกประเด็นด้วยค่ะ
โดยกรอบของรัฐธรรมนูญหนึ่งห้าสองเนี่ยเป็นการอภิปรายทั่วไป
ค่ะ อืม
คือจะเป็นในเรื่องของการติชมเสนอแนะ
ใช่
จะมากล่าวหาชี้หน้าทุจริตโกง
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนั้นต้องไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่ค่ะ
และต้องยื่นเรื่องให้ปปช.ก่อนที่จะมาพูดในสภาด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทันทีที่มีการอภิปรายนะคะก็เริ่มต้นเปิดฉากของการอภิปรายทุกๆครั้งก็จะนำโดยผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่เปิดญัตติเพื่อจะซักถามข้อเท็จจริงต่างๆเสนอแนะปัญหาต่างๆต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะทาง
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน บอกว่ารัฐบาลบริหารประเทศมาแล้วเจ็ดเดือนคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าขาดประสิทธิภาพนะคะและก็บอกว่าไม่ได้ดำเนินการตามนโยบายที่แถลงไว้กับรัฐสภาขาดยุทธศาสตร์ขาดเป้าหมายต่างๆและบอกว่าบางทีประชาชนอาจจะผิดหวังก็ได้กับเรื่องราวที่รัฐบาลทำและมันไม่ได้ตรงตามที่ประชาชนเขาคาดหวังเอาไว้
คือพยายามพุ่งเป้าในเรื่องของ พูดและไม่ทำ
อ่าประมาณนั้น
จะเน้นในเรื่องพวกนี้แล้วก็มี
ค่ะ
คือจะมีแบบววลีอ่ะ
อืม
ฟังแล้วมันเหมือนแบบจะรุนแรงออกแนวเสียดสีเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะอ่าไหนลองฟังกันหน่อยว่าเป็นแบบไหนนะคะ
อ่า ครับ
ด้วยคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้บริหารราชการแผ่นดินมาเป็นเวลากว่า หก เดือนแล้ว แต่มิได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ที่ได้ให้ไว้กับประชาชน ไม่จริงใจ ไม่ตั้งใจ เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตน ที่ได้ให้ไว้ต่อรัฐสภา ขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนแน่นอน ยังไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริง นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ยังมีพฤติกรรมที่ทำลายความเชื่อมั่น ในการบริหารประเทศ รัฐบาล ปล่อยปละละเลย ให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบประชาชน ระบบราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย แทนที่จะเร่งฟื้นฟู หลักนิติธรรมหลักนิติรัฐ กลับเกิดการเลือกปฏิบัติ ในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและการเมือง